มาชมไม้หน้าแล้งกันค่ะ แล้งไม่แล้งเปล่า อากาศร้อนจัดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีทั้งเอาหลบแดดแล้วก็ยังไหม้อยู่ค่ะ เพราะว่าเขาด่างเยอะด่างจัดค่ะ เนี่ยค่ะ ขนาด ใบเศรษฐีเงินหนาด่างใบหนาๆแข็งๆนะคะ ยังทนร้อนไม่ไหวเลยค่ะ นี่ ก็เอาพยายามเอาหลบเข้ามาให้ใต้ชายคาหน่อยให้เขาหลบร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานก็ฟ้าร้องแต่ฝนไม่มีค่ะ ใบเสียหมดค่ะ ก็ไว้พ้นหน้าอากาศร้อนจัดๆนี้ค่อยสร้างฟอร์มกันใหม่ก็แล้วกันค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ไม่รู้จะทนร้อนได้สักเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ใบก็จะเสียประมาณนี้ค่ะ นี่ไม้ด่างค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆจัดนี่เขาจะสู้ไม่ไม่ค่อยไหวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นอโกนิมาด่างค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม โชคเก้าชั้นค่ะ อโกนิมาก็มีค่ะ กำลังใบกำลังสวยๆ เจอความร้อนเนี่ยค่ะ ก็เสียหมด จากเมื่อก่อนรดน้ำสามารถรดวันเว้นวันได้ หรือ รดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยรดสักสามครั้งได้ แต่เดี๋ยวนี้ต้องรดทุกวันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นลูกผสมค่ะ ได้มาในนามลูกผสมเลยในซองค่ะ เนี่ยค่ะ แดดมันจัดเกินค่ะ นี่ อย่างเงี้ยด่างเยอะด่างจัดก็จะมี ผลก็คือใบไหม้นี่แหละค่ะ นี่ถ้าอย่างขาวๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ไม่รู้จะอยู่ได้สักกี่วันแต่ใบเขาจะแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ ใบก็เริ่มไหม้ค่ะนี่ ค่ะ ก็บ้านก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้ ก็ไม่รู้จะเอาไปหลบไหน ก็ปล่อยใบไหนไหม้ก็ตัดทิ้งไปค่ะ ไว้พ้นร้อนจัดๆพ้นพฤษภาเราค่อยเลี้ยงฟอร์มกันใหม่ค่ะ เอ่อส่วนใบที่ไม่ไหม้ก็ถือว่าอึดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มใบที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆจะไม่ไหม้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ แดดจัดเกินสีก็ drop ค่ะ นี่จากเป็นสีชมพูก็กลายเป็นสีอะไรไม่รู้ค่ะ เนี่ยค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าต้นไหนไหม้น้อยหรือไม่ไหม้เลยถือว่า เป็นพันธุ์ที่แข็งแรงมากค่ะ อย่างนี้ก็ใบ ใบใหม่ขึ้นมาก็มาเจออากาศร้อนก็เป็นใบแบบเสียค่ะ ก็ตัดทิ้งไปค่ะ ใบก็จะบางๆหน่อย ทรงพุ่มก็จะบางหน่อย ใบไม่เยอะค่ะ เพราะว่าตัดทิ้งไปค่ะ อันนี้เศรษฐีเงินหนาที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะไม่ด่างจัดอะค่ะ ก็จะยังยังไม่มีอาการไหม้ค่ะเนี่ยค่ะ แต่ถ้ากลุ่มไหนที่ไม่ใช่แบบฟอร์มใบแข็งใบหนาเนี่ย หรือด่างจัดๆจะไหม้หมดอะค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะ เอาเอ่อปัด รูปด้วยเกสรโชคเก้าชั้นด่างอะค่ะ เป็นฝักของเศรษฐีเงินหนาด่าง ก็ขอให้ติดเพราะว่านี่ก็ลุ้นค่ะ เริ่มเป็นเม็ดตุ่มๆสีเขียวแล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อต้นอื่นนี่พอ พอขึ้นตุ่มๆ ตรงก้านเขาเนี่ยค่ะ ก้านก้านก้านฝักเนี่ยก็จะฟอ ก็ จะ เหี่ยวตายไปอะค่ะ อันนี้ก็เช้ามาอันนี้ก็สามารถเริ่มเริ่มลูบเกสรได้ แต่ว่าหาโชคเก้าชั้นที่มีเกสรยังไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ตอนช่วงเช้ามาจะมีน้ำใสๆแล้วอะค่ะ ก็จะเป็น เศรษฐีเงินหนาที่ติดด่างน้อยค่ะต้นนี้ พอใบที่ติดด่างน้อยทิ้งไปก็หาความด่างไม่เจอค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะใช้วิธีลองเอาเอ่อ เกสรของโชคเก้าชั้นด่างมาลูบเหมือนต้นนี้ดูค่ะเนี่ยค่ะเผื่อจะ ประสบความสำเร็จก็พยายามทำไปเรื่อยค่ะ อย่างต้นนี้ไม่ค่ะ ทนร้อนไม่ได้ค่ะนี่ ไม่ ใบใหม่มานี่ก็ไม่รู้จะทนได้แค่ไหนก็ตัดเป็นเว้าๆแหว่งๆหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนใบแข็งๆใบที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ค่ะเนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็ตัดไปแล้วก็แหว่งไปแล้วค่ะ ก็รอให้เขาเอ่อ ขึ้นมาใหม่ค่ะเนี่ยค่ะ ความร้อนนี่มีผลกระทบมากค่ะ ปีนี้ค่ะ สีก็ drop หมด อย่างนี้ก็จะเป็นเอ่อลูกผสมทับทิมสยามเป็นไม้เมล็ดอะค่ะ ก็ไหม้เหมือนกันค่ะ ก็ตัดทิ้งไปบ้างอะไรไปบ้างค่ะ เนี่ยอย่างมีพื้นที่เขียวเยอะๆ จะไม่ได้รับผลกระทบค่ะ ใบหนาๆ ใบแข็งๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ตัดทิ้งไปเยอะค่ะ แต่โชคดีว่าใบใหม่นี้ยังยังไม่เท่าไหร่ แต่ใบที่ที่เกิดก่อนใบใหม่เนี่ยเริ่มแล้วค่ะ เริ่มมีจุดๆไหม้แล้วค่ะ นะคะ ตัวนี้ใบใหญ่มากค่ะ ต้นนี้ก็แหว่งตัดทิ้งหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ไว้พ้นร้อนก็เราก็มาจัดฟอร์มกันใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เศรษฐีเงินหนาสีทองก็ไหม้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไหม้หมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ เศรษฐีเงินหนาด่างค่ะ ก็ไหม้ค่ะ เพราะว่าเขาด่างจัดด่างเยอะ อันนี้ก็ตัด รอดูใบใหม่นี้ขึ้นมาไม่รู้จะไหม้อีกไหมค่ะ ตัดจนเสียฟอร์มหมดแล้วค่ะ นี่สีหวานๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไหม้ค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เริ่มไหม้แล้วค่ะ สีหวานชมพูหวานๆเนี่ยก็ drop ค่ะ ก็กลายเป็นสีชมพูแบบไม่เข้มนักค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รอดูว่าพ้นพฤษภาไปแล้วนี่ น้องจะยังไหม้อยู่ไหมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูก ทับทิมสยามซึ่งเป็นไม้หน่อค่ะ สีก็ drop ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ร้อนเกินก็ไม่ไหว แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โชคพันแสนค่ะ สีก็ drop ความความด่างของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ชัดเท่าตอนที่ก่อนหน้าอากาศไม่ร้อนจัดนะคะ นี่ก็ไหม้ไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาด่างเยอะค่ะ นี่ก็เป็นลูกผสมโชคพันแสนค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ยังไม่ไหม้ค่ะ เพราะใบเขาหนา ใบเขาแข็งค่ะ ต้นนี้ก็ไม่ไหม้ เป็นใบหนาใบแข็งค่ะเนี่ยค่ะ ซึ่งเขาด่างเนี่ยเขาจะด่างแบบ เขาเรียกด่าง ด่างฉลับทั้งใบอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยังยังไม่มียังไม่มีรอยรอยไหม้ อย่างเอ่ออโกนิมานี่ พอเจอร้อนจัดๆไปก็จะเสียค่ะเนี่ยค่ะ คืออะไรก็ทนร้อนไม่ค่อยไหวอะค่ะ ยิ่งเอ่อทับทิมจันทร์ต้นเนี้ยค่ะเขาด่างเหลือง เขา อ่อนไหวอยู่แล้วอะค่ะ ตรงด่างนี่ไหม้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กระถางกระถางนี้ย้ายเข้าร่มค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองน่ะ แดดส่องถึงเสียหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แดดส่องถึงเลยต้องย้ายหนีจากตรงที่วางค่ะ เสียดายค่ะ เนี่ยค่ะ แดดร้อนอะไรก็ทนไม่ไหว สร้างฟอร์มมาฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ อยู่ใต้ชายคาซึ่งมีสแลนคุมหลังคาใสอีกทีนึง ก็ช่วงบ่ายก็แดดส่องถึงก็ไหม้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รอบบ้านนี่ไม่มีที่ว่างอะค่ะ ก็เป็นที่วางทั้งอโกนิมาทั้ง พวก anthurium คือโชคเก้าชั้น พวกซูเปอร์บัมค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของอโกนิมาค่ะ มรดกโลกโพนำเงินค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะวางวางไว้ทุกจุดของบ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะซูเปอร์บัมใบก็ไหม้ค่ะ ทีแรกนึกว่าเขาเป็น <laughs> นึกว่าเขาเป็นเป็นโรคค่ะ พอมาดูเอ้ามันไม่ใช่มันเกิดจากการไหม้ค่ะ ก็เลยมาเสริมสแลนค่ะ พอไหม้พออากาศร้อนๆแล้วมีวันหนึ่งมีฝนตกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เกิดอาการไหม้ เนี่ยค่ะ จากร้อนแล้วมาเจอเจอฝนค่ะ ก็ไหม้นี่ก็คือซูเปอร์บัมค่ะ ซูเปอร์บัมอันนี้จะเป็นหน้าเรียบ อันนี้เป็นหน้าย่นค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นเล็บครุฑค่ะ นี่เป็นอโกนิมา Pink Banana ค่ะ ก็จะวางรวมไว้เพราะว่าเราไม่พื้นที่เราไม่ได้เยอะค่ะ ถึงต้องไปเช่าร้านอยู่ทาง นู่นตลาดต้นไม้กรีนโซนค่ะ นี่ก็แบ่งบางส่วนออกไปค่ะ ส่วนใหญ่จะหนักไปทางโชคเก้าชั้นที่ไปอยู่ที่กรีนโซนนะคะซูเปอร์บัมก็ย้ายกลับเข้ามาบ้านค่ะ เพราะว่าเขาจะฟอร์มใหญ่ ฟอร์มนั่นแล้วไม่มีพื้นที่อะค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ